เอาละครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผม มันชื่อว่าไม้หอมใช่ไหมเพื่อน
ใช่
มาตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพามึงไปเป็นราชันโนหนึ่ง อันนี้ ไม่ต้องสงสัยนะฮะถามว่าทำไมฟาร์มเร็วจังกูไปแฮกรหัสคนอื่นมา ใช่ไหมนางหอม
เออใช่มึงแฮกมา
ใช่แล้วกูเป็นคนชั่ว ขอยกเพลงนี้ให้กับคนชั่วเลยครับใช่แล้วมา
บางคนชั่ว อ้าวไอ้เหี้ย รอด้วยเด็ก
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
กูรอมึงอยู่เนี่ย
เออนี่กูใช้เรือสามร้อยเลยมา
ไอ้ขับ
มึงอะมึงอะครับกูมาอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย
ฮะ
กูมาอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย
มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่
มึงขับที่กูจะไปเกาะก้อนเมฆ
เออ กู
กูไม่รู้ทาง
เอ้า หนังหนีโอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้ข่าวอะ
เออมึงอยาก ไปเกาะน้ำแข็งไม่ใช่เหรอที่ที่มึงบอกว่าอยากได้ตำแลน่ะ
ยังไม่เวล ก็ยังไม่เวลเก้าสิบอะทำไม
เปล่าจ้ะ แป๊บนึงปิดอันนี้ก่อน ถามว่ากูขี้เกียจที่อืมกูขี้เกียจขนาดไหนก็ขี้เกียจจนเพื่อนโมโหอ่ะเนาะ
เออ
เออเอาละครับทุกคนตอนนี้เหมือนผมกำลังถ่ายทำหนังสารคดีอ้าวใครตีมึงอ่ะ
ไม่รู้
กูไม่ได้ตีมึงด้วยนี่มึงดู
ไม่เป็นไรกูพีพีจบเป็นการใช้งาน
พีพีถูกปิดการใช้งานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาก่อนนี่ก่อน ใครใครที่อยากให้พวกเราสองคนเล่นอีกก็คอมเมนต์มานะฮะ อาจจะไม่มีเลยก็ได้นะ มึงมึงตามกูมาเร็วๆ
ออกไปนะ มึงมาก่อนนี้กูทำไมวะ โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วคุณกูจะติดบัตรทำไมวะเนี่ย
มึงก็มาเร็วๆเซ่
อ่ามึงอยู่ไหนมา
กูอยู่นี่เฮ้ยเจอกล่องดำ
ไหน
กูเก็บเลยนะนี่
ของเราอยู่ไหน
นี่ นี่อยู่นี่
ไหน
นี่อยู่นี่
โอ้ยมึงมันมีที่รับที่มีกล่องเพชรด้วยนะมึงจำได้ปะ
เออกูจำได้นี่กูกูเก็บแล้วนะ
เออมึงเก็บของเราไปเลยกูจะหากล่องเพชร
เออ ไอหอมตอนนี้มึงใช้อะไรอยู่วะใช้ผลอะไรอยู่วะ
ผลใหญ่
ใช่แล้วผมสุ่มให้มัน
หลักล้านด้วย
ใช่แล้ว อาจจะไม่ถึงก็ได้ผมอาจจะมั่วเอา โอ๊ยตบเมง
มึงมันมี
ตบเมงตบเมง
เดี๋ยวนะมันมีกล่องน้ำเพิ่มมาอีกแล้วอะเขาเก็บอะ
เออเก็บไปเลย
โอ้ยคูณยี่สิบสองด้วยมึง
มึง มึงอยู่ไหนของมึงอะ
กูอยู่วันเนี้ย
มึงลงมาเร็วๆ
เออกูลงละกูลงละ
กูจะปั้นมึงให้เป็นราชาเอ้ยโดนในตัวขาวไล่ เออ
มึงหลบแป๊บนึงมึงหลบสิ
มันไม่ทำอะไรกู
กูเนี่ยจะทำอะไรมึง กูตายแล้วมึงโอ้ยหลบ
กูเปิดให้คิดสังเกตก่อน
มึงหลบ
กูมากับเมือง อ้าวเอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะ
อยู่ในการต่อสู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอยู่ในการต่อสู้ของกูมึงต้องตาย น่ะ
มึงรอวันนี้แป๊บนึง
มึงมานี่กู
กูต้องเดินไปข้ามอีก
เออ
ฮะ
มึงฆ่ามันให้เร็วๆเออ มึงตีกูทำไม
กูไม่รู้ มึงรอแป๊บนึงกูขายตัวนึงก่อน
แป๊บหนึ่งกูใช้ฮาคิสังเกตก่อน
มาละ พีพีจะปิดการใช้งานเช่นเดิม
ถามว่าผมขี้เกียจไหมขี้เกียจครับ นะ คลิปนี้ผมมา ถามว่าคลิปนี้ ถามว่าคลิปนี้เล่นสองคนแน่นอนครับก็ต้องเล่นสองคนเอ้าไอ้บาร์กี้ไม่เกิด
อ้าวช่างแม่ง ฉันเคยมาก่อนนี่ละซึ่งฉันจะกำจัดบาร์กี้แต่มึงต้องช่วยฉันด้วย
เออเดี๋ยวกูจะไปช่วยมึงเนี่ยโดนตีมันเออ
แล้วจะสครับมันโทรมาอันนึง
ได้แล้วมาวะ
ฉันเพิ่มค่าพลังก่อน
เออเพิ่มเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
ผมเลยพลังป้องกันอ่ะนะ
เออเลือดสำคัญสุด โอ้ยกราฟิกมันไม่สวยเลยอะถอหยอกเล่นจ้า
มากี้มาเมื่อไหร่มึงจัดการล่ะ
ถามว่าเพื่อนผมเลเวลเท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบสี่
เออนั่นแหละเพื่อนผมเลเวลเจ็ดสิบสี่ ทุกคนทุกคนคิดว่าเพื่อนผมมันมันมีเพื่อนอยู่ที่บ้านหรือว่า ไม่มีเพื่อนอยู่ที่บ้าน
ไม่มีบาร์กี้เกิดแล้ว
เออมึงรีบไปรับ quest เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นตัวถ่วงให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูไปรับแป๊บ
อ่ะตีมาอ่ะแน่อ่ะแน่ตีไม่โดนไอ้โง่เอ้ย เออเออตีกูโดนแล้ว กูไม่น่าพูดเลย
มาพูด
เปิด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 ดิ
มาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เปิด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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแกแกทำแกทำให้เลือดมันน้อยนะ
มึงมาเร็ว เออเดี๋ยวกูทำให้เออ
ไม่ทำ
มึงจะเอายังไงฮะไอ้
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
บากี้
กูเห็นแล้ว
เอามึงไปไหนของมึงเนี่ย
เออ
ตู้
เข้ามาแล้วเอ้า
เอา เดี๋ยว
มึงฆ่ามันเหรอ
กูไม่ได้ เออกูฆ่ามัน
ไอ้เหี้ย
อะไร กูกูเผลอตบมือ มึงยังใช้หมัดธรรมดาอยู่เลยมึงต้องเก็บเงินให้ถึงแสนห้าแล้วแล้วมึงก็จะไปซื้อซื้อขาไฟซันจิ
เออ มาหาอีกแล้ว มึงรอบาร์กี้เลย
มานี่ อาจจะเล่นเพลินหน่อยนะวันนี้เพราะว่าผมมีเพื่อนมาด้วย แต่ว่าอันที่จริงแล้วก็เล่นเป็นชั่วโมงนั่นแหละ ตีบอลเล่นตีมาเล่น
ตีมันเลย มึงตีไอตัวเป็นสลัดนะ
เออใช่เลย
มึงไม่มาตีไอตัวบูสวะ
ไอไอไอพวกนั้นน่ะมันกระจอก
ตีตัวบูสนุกกว่านะ กระจอกเหรอ
ดูนี่ดูนี่นะ กูตบมันครั้งเดียว
ไม่ตาย
เพราะว่ากูเลเวลเยอะยังไงล่ะ
เออกูรู้ดี
ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านผมนะ
เลเวลเยอะ
เอามึงได้สองไหม
ฮะ
เอายังไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยนี่มึงอะ อันนี้มา
เออ
มาเดี๋ยวกูเป็นตัวล่อให้
กูรอบากี้อยู่
มึงมาอยู่ไหนเนี่ยกู
กูอยู่นี่
มานี่มานี่เลย
มันเวลเออมันเลือดน้อยยังวะ
เออเดี๋ยวกูรวมให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูรวมให้มึงหลบไปก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลง
เออเออเออ
มึงอย่าไปยุ่งกับไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โดนมันฆ่าเอาอ่ะ
คือปกติปกติกูกูกูฆ่ามันได้นะนี่มันฆ่ากูไม่ได้เป็นเพราะว่ากูน่าจะเอาผลมา
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึงมึงหลบไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้มันเลือดน้อยๆจากนั้นมันก็ตีเอาไหม
ได้ได้
ลูกตบ เอ้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ กูโอ้โหไม่เงยต้องมาล่างใหม่หมดเลย
ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเขาตีบูก็ได้เขาเขาเวลเจ็ดสิบแล้ว
มีปืน มีปืนเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ลืมไปกูมีปืนอยู่
เออแค่นั้น
เออ
เขาเวลเจ็ดสิบแล้วไม่เป็นไร
ยิง
อ่า
เออ
เลือดเหลือน้อยโอ้โหเหี้ย โอเค
เออ เออ นี่ไงมันมาแล้วมึงมาตีมาแล้ว
ไหน
กูรัวมันมาให้แล้ว
เออมันมายัง
นี่
เลือดไม่น้อยเลย
ตีตายอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมแค่นี้นะ เอาละครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมมันชื่อว่าไม้หอมใช่ไหมเพื่อน
ใช่
มาตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพามึงไปเป็นราชันโนหนึ่ง อันนี้ ไม่ต้องสงสัยนะฮะถามว่าทำไมฟาร์มเร็วจังกูไปแฮกรหัสคนอื่นมา ใช่ไหมนางหอม
เออใช่มึงแฮกมา
ใช่แล้วกูเป็นคนชั่ว ขอยกเพลงนี้ให้กับคนชั่วเลยครับใช่แล้วมา
บางคนชั่ว อ้าวไอ้เหี้ย รอด้วยเด็ก
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย
กูรอมึงอยู่เนี่ย
เออนี่กูใช้เรือสามร้อยเลยมา
ไอ้ขับ
มึงอะมึงอะครับกูมาอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย
ฮะ
กูมาอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย
มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่
มึงขับที่กูจะไปเกาะก้อนเมฆ
เออ กู
กูไม่รู้ทาง
เอ้า หนังนี่โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้ข่าวอะ
เออมึงอยากไปเกาะน้ำแข็งไม่ใช่เหรอที่ที่มึงบอกว่าอยากได้ตำแลน่ะ
ยังไม่เวล ก็ยังไม่เวลเก้าสิบอะทำไม
เปล่าจ้ะ แป๊บนึงปิดอันนี้ก่อน ถามว่ากูขี้เกียจที่อืมกูขี้เกียจขนาดไหนก็ขี้เกียจจนเพื่อนโมโหอ่ะเนาะ
เออ
เออเอาละครับทุกคนตอนนี้เหมือนผมกำลังถ่ายทำหนังสารคดีอ้าวใครตีมึงอ่ะ
ไม่รู้
กูไม่ได้ตีมึงด้วยนี่มึงดู
ไม่เป็นไรกูพีพีจบการใช้งาน
พีพีถูกปิดการใช้งานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาก่อนนี่ก่อน ใครใครที่อยากให้พวกเราสองคนเล่นอีกก็คอมเมนต์มานะฮะ อาจจะไม่มีเลยก็ได้นะ มึงมึงตามกูมาเร็วๆ
ออกไปนะ มึงมาก่อนนี้กูทำไมวะ โอ้ยเหี้ยแล้วคุณกูจะติดปักทำไมวะเนี่ย
มึงก็มาเร็วๆเซ่
อ่ามึงอยู่ไหนมา
กูอยู่นี่เฮ้ยเจอกล่องดำ
ไหน
กูเก็บเลยนะ นี่
กล่องดำอยู่ไหน
นี่ นี่อยู่นี่
ไหน
นี่อยู่นี่
โอ้ยมึงมันมีที่ลับที่มีกล่องเพชรด้วยนะมึงจำได้ปะ
เออกูจำได้นี่กูกูเก็บแล้วนะ
เออมึงเก็บกล่องดำไปเลยกูจะหากล่องเพชร
เออ ไอหอมตอนนี้มึงใช้อะไรอยู่วะใช้ผลอะไรอยู่วะ
ผลใหญ่
ใช่แล้วผมสุ่มให้มัน
หลักล้านด้วย
ใช่แล้ว อาจจะไม่ถึงก็ได้ผมอาจจะมั่วเอา โอ๊ยตบเมง
มึงมันมีกล่อง
ตบเมงตบเมง
เดี๋ยวนะมันมีกล่องน้ำเพิ่มมาอีกแล้วอะเขาเก็บอะ
เออเก็บไปเลย
โอ้ยคุณยี่กล่องด้วยมึง
มึง มึงอยู่ไหนของมึงอะ
กูอยู่วันเนี้ย
มึงลงมาเร็วๆ
เออกูลงละกูลงละ
กูจะปั้นมึงให้เป็นราชา เฮ้ยโดนในตัวขาวไล่ เออ
มึงหลบแป๊บนึงมึงหลบสิ
มันไม่ทำอะไรกู
กูเนี่ยจะทำอะไรมึง กูตายแล้วมึงโอ้ยหลบ
กูเปิดให้คิดสังเกตก่อน
มึงหลบ
กูมากับเมือง อ้าวเอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะ
อยู่ในการต่อสู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอยู่ในการต่อสู้ของกูมึงต้องตาย น่ะ
มึงรอวันนี้แป๊บนึง
มึงมานี่กู
กูต้องเดินไปฆ่ามันอีก
เออ
นะ
มึงฆ่ามันให้เร็วๆเออ มึงตีกูทำไม
กูไม่รู้ มึงรอแป๊บนึงกูฆ่าตัวนึงก่อน
แป๊บหนึ่งกูใช้ให้คิดสังเกตก่อน
มาละ พีพีจุดอีกการใช้งานเช่นเดิม
ถามว่าผมขี้เกียจไหมขี้เกียจครับ นะ คลิปนี้ผมมา ถามว่าคลิปนี้ ถามว่าคลิปนี้เล่นสองคนแน่นอนครับก็ต้องเล่นสองคนอ้าวไอ้บาร์กี้ไม่เกิด
อ้าวช่างแม่ง ฉันเคยมาก่อนนี่ละซึ่งฉันจะกำจัดบาร์กี้มึงต้องช่วยฉันด้วย
เออเดี๋ยวกูจะไปช่วยมึงเนี่ยโดนตีมันเออ
แล้วจะสครามันเพิ่มมาอัน
ได้อะไรมาวะ
ฉันเพิ่มค่าพลังก่อน
เออเพิ่มเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
สำเร็จพลังป้องกันอ่ะนะ
เออเลือดสำคัญสุด โอ้ยกราฟิกมันไม่สวยเลยอะถอกหยอกเล่นจ้า
มากี้มาเมื่อไหร่มึงจัดการล่ะ
ถามว่าเพื่อนผมเลเวลเท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบสี่
เออนั่นแหละเพื่อนผมเลเวลเจ็ดสิบสี่ ทุกคนทุกคนคิดว่าเพื่อนผมมันมันมีเพื่อนอยู่ที่บ้านหรือว่า ไม่มีเพื่อนอยู่ที่บ้าน
ไม่มีบาร์กี้เกิดแล้ว
เออมึงรีบไปรับ quest เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นตัวถ่วงให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูไปรับ
อ่ะตีมาอ่ะแน่อ่ะแน่ตีไม่โดนไอ้โง่เอ้ย เออเออตีกูโดนแล้ว กูไม่น่าพูดเลย
มาพูด
เปิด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 ดิ
มาเข้ามาแล้ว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 แกแกทำแกทำให้ให้มันน้อยนะ
เปิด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  มึงมาเร็ว เออเดี๋ยวกูทำให้เออ มึงจะเอายังไงฮะไอ้
กูเห็นแล้ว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 
บากี้ เอามึงไปไหนของมึงเนี่ย
เออ
ตู้
มามามา เอ้า
เอา เดี๋ยว
มึงฆ่ามันเหรอ
กูไม่ได้ เออกูฆ่ามัน
ไอ้เหี้ย
อะไร กูกูเผลอตบมือ
ไอ้เหี้ยเออ
มึงยังใช้หมัดธรรมดาอยู่เลยมึงต้องเก็บเงินให้ถึงแสนห้าแล้วแล้วมึงก็จะไปซื้อซื้อขาไฟซันจิ
เออ มาหาอีกแล้ว มึงรอบากี้เลย
มานี่อืม อาจจะเล่นเพลินหน่อยนะวันนี้เพราะว่าผมมีเพื่อนมาด้วย แต่ว่าอันที่จริงแล้วก็เล่นเป็นชั่วโมงนั่นแหละ ตีบนเล่นตีมาเล่น
ตีมันเลย มึงตีไอตัวตัสละนะ
เออใช่เลย
มึงไม่มาตีไอตัวบู๊วะ
ไอไอไอพวกนั้นน่ะมันกระจอก
ตีตัวบูสนุกกว่าตั้ง กระจอกเหรอ
ดูนี่ดูนี่นะ กูตบมันครั้งเดียว
ไม่ตาย
เพราะว่ากูเลเวลเยอะยังไงล่ะ
เออกูรู้ดี
ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านผมนะ
มึงเวลเยอะ
เอามึงได้สองไหม
ฮะ
เอายังไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยนี่มึงอะ อันนี้มา
เออ
มาเดี๋ยวกูเป็นตัวล่อให้
กูรอบากี้อยู่
มึงมาอยู่ไหนเนี่ยกู
กูอยู่นี่
มานี่มานี่เลย
มันเวลเออมันเลือดน้อยยังวะ
เออเดี๋ยวกูรวมให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูรวมให้มึงหลบไปก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลง
เออเออเออ
มึงอย่าไปยุ่งกับไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โดนมันฆ่าเอาอ่ะ
คือปกติปกติกูกูกูฆ่ามันได้นี่ฆ่ากูไม่ได้เป็นเพราะว่ากูน่าจะเอาผลมันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึงมึงหลบไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้มันเลือดน้อยๆจากนั้นมันก็ตีเอาไหม
ได้ได้
ลูกตบ เอ้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ กูโอ้โหไม่เงยต้องมาล่างใหม่หมดเลย
ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเขาตีบูก็ได้เขาเขาเวลเจ็ดสิบแล้ว
มีปืน มีปืนเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ลืมไปกูมีปืนอยู่
เออแค่นั้น
เออ
เขาเวลเจ็ดสิบแล้วไม่เป็นไร
ยิง เออ
เลือดเหลือน้อยไหมอ๋อเหี้ย อ๋อเหี้ย
เออ เออ นี่ไงมันมาแล้วมึงมาตีมาแล้ว
ไหน
กูรัวมันมาให้แล้ว
เออมายัง
นี่
เลือดไม่น้อยเลย
ตีตายอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมแค่นี้นะ